วันนี้มีลมนิดหน่อย มีละอองฝนโปรยปรายลงมา คลิปที่แล้วให้ดูซุ้มไฟไปแล้วหน้าบ้านนะฮะ บ้านเลขที่นะ มาดูกันว่าข้างหลังบ้านเป็นไงบ้าง อันนี้คือพาเลทนะฮะ ที่เขาส่งของแล้วเก็บมาไว้ บ้าวฟาง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ หน้าร้อนจะงัดไม้ วันนี้มาทำงานฝีมือนะฮะ จะผลิตงานฝีมือ งานศิลปะต่างๆนะฮะ ไม้ใช้ประโยชน์ได้ เราไม่ต้องซื้อ ที่เขาส่งของกันแล้วก็เขาจะต้องกำจัด เราก็เอามาแล้วเดี๋ยวจะมางัดหลังหิมะตกนั่นแหละ ประมาณเดือนเมษาเนี่ยถึงคงจะทำได้ งัดไม้ออกมาแล้วก็จะมาทำประกอบติดกาว แล้วก็จะทำเป็นงานศิลปะงานฝีมือนะ อันนี้คือโรงเก็บผลไม้ที่เก็บมาตอนหน้าร้อนนะฮะ เรามาพักไว้ตรงนี้ ให้ได้อากาศธรรมชาตินะฮะ ผลไม้จะได้ไม่เน่าไม่เสีย อันนี้ที่นั่ง อันนี้คือหลังคาซุ้มไฟนะฮะ ที่ถอดเอาไว้ เตรียมเอาขึ้นรถไปส่งให้ลูกให้หลาน นี่อาหารนกอาหารกระรอกนะ อันนี้โรงเก็บฟืน เก็บอุปกรณ์นะ ช่างฝีมือ มาดูหลังบ้านกัน อันนี้เป็นถังขยะ นี่ถังขยะนะ ขยะนอกบ้าน ขยะแห้ง อันนี้ก็โรงฟืน ก็ต้องมีตุนฟืนไว้เยอะนะฮะ เพราะว่าใช้ซาวน่าแล้วก็อุ่นบ้าน อุปกรณ์หลังบ้าน นี่โรงผักปลูกผักเดิมที่สร้างไว้ ก็ใช้โครงไม้จากพาเลทนั่นแหละ อันนี้คือต้นราสเบอร์รี่กับต้นสะระแหน่ หลังบ้าน อันนี้ก็ต้นสะระแหน่กับหัวหอม ต้นหอม สตรอเบอรี่ หิมะปกคลุม เดี๋ยวรอหิมะละลายมันก็จะฟื้นตัวนะ พวกนี้ไม่ตายนะ สะระแหน่นี่ก็ไม่ตายนะ ไม่ได้ตัด ไม่ได้เก็บเลย มันเยอะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็เยอะแล้ว สะระแหน่ มันเกิดขึ้นมาดกเหลือเกิน อันนี้โรงปลูกผักนะ ที่โครงพลาสติกที่สั่งซื้อมา โครงเหล็ก แล้วก็คลุมด้วยพลาสติก อันนี้หิมะตก เดี๋ยวจะเข้าไปตบมันข้างในว่าเพื่อให้ ไม่ให้มันค้างแข็งตัวเป็นก้อนแล้วมันจะเป็นน้ำแข็งแล้วมันจะคมนะ น้ำแข็งที่มันค้างอยู่ มันจะทำให้พลาสติกคลุมผ้าใบแตก เดี๋ยวจะเข้าไปตบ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 ไม่ให้มันหล่นนะฮะ โอ้ย เป็นซิป โอ้ย ลื่น ใช้เท้าเหยียบหน่อย มันเป็นน้ำแข็งแล้ว ซิปเป็นน้ำแข็ง ทำไง ต้องใช้วิธี แล้วก็เก็บอุปกรณ์ของหน้าร้อนนะ เอาไว้ในนี้ อันนี้ก็โอ่งน้ำ อันนี้ต้อยเอามาให้ น้องต้อยไปเอามาหลายปีแล้วเนี่ย เอาใส่น้ำไว้รดผักรดต้นไม้ เนี่ยข้างบนจะเห็นเป็นเนี้ย เราก็จะดันตบตบให้มันแตก ให้หิมะให้น้ำแข็งมันแตก หิมะตอนตกมาเบานะฮะ แต่พอมันเกาะตัวเป็นก้อนแล้วแข็งเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำ แล้วมีน้ำหนัก นี่จะเห็นว่าตรงนี้เริ่มเป็นน้ำแข็งเป็นก้อนแล้ว ความเย็นมันขังอยู่ ต้นมะเขือเทศตายแล้ว ยังไม่ได้เก็บทิ้ง นี่ต้นองุ่น องุ่นเพิ่งปลูกปีแรก ช่วงนี้มันช่วงพักฟื้นฤดูหนาวนะ เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็หวังว่ามันจะฟื้นนะ <laughs> จะองุ่นปลูกลงกระถาง ในเตาย่างบาร์บีคิว โต๊ะเก้าอี้ก็เก็บไว้ในนี้ เครื่องตัดหญ้าอะไรไว้ในนี้ อันนี้นะฮะ ให้ชมกัน นี่บรรยากาศในโรงผัก ที่ฉีดน้ำ ดูหลังบ้าน นี่ข้างนอกหลังบ้านนะฮะ หิมะเต็มเลย บึงทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว หิมะตกเลยตอนนี้ สามารถเดินลงไปได้นะฮะ ในนั้น ความเย็นมันทำให้หิมะที่ตกลงมาเป็นน้ำแข็ง ความเย็นทำให้น้ำเป็นน้ำแข็ง แล้วก็เดินลงไป แล้วก็อีก คาดว่าประมาณเดือนหน้าก็คงจะมีขับรถลงไป มันมีพวกชอบขับรถแรลลี่รถซิ่ง ขับไปในบึงในทะเลสาบ หน้าร้อนแล้วก็ล่องเรือ อันนี้คือสวนราสเบอร์รี่นะ เห็นเสาไกลๆนั่นนะ ช่วงนี้มันพักฟื้นหลับอยู่ฤดูหนาว ราสเบอร์รี่ พยายามซูมไปให้เห็นทะเลสาบในบึง เป็นน้ำแข็งหมดนะฮะ เป็นหิมะและเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะฮะ หลังบ้านติดทะเลสาบนะฮะ ติดบึง ข้างหน้าก็ติดถนนใหญ่ อันนี้คือทำเป็นบล็อกไว้ บล็อกไม้ ก็ไม้ที่เก็บมานั่นแหละ ไม้พาเลทน่ะ มาต่อ แล้วเราตัดหญ้าหรือตัดกิ่งไม้ต่างๆ ก็มาเทๆ ใส่นะฮะ ใบไม้ต่างๆ เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยธรรมชาติ ไปผสมดิน หน้าร้อนเราก็เอาไปผสมกับดินที่เราซื้อมา แล้วก็สำหรับปลูกต้นไม้นะฮะ บรรยากาศถนนนะครับ โอเคครับ ให้ชมบรรยากาศกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับฤดูหนาวนะฮะ ประเทศฟินแลนด์ เมืองน้ำแข็งเมืองหิมะอยู่กันยังไงนะฮะ ขั้วโลกเหนือนะครับ เมืองซานตาคลอส ฟินแลนด์นะครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ